คนเลือดกรุ๊ป O เนี่ยมันจะมีลักษณะแรงเยอะอดทนใช้ไขมันได้ดี
ออกกำลังกายแบบไหนเหมาะที่สุด
เลือดกรุ๊ป O เนี่ยร่างกายมัน manage พวกกลูโคสไม่เก่งผิดธรรมชาติ พลังงานที่มันใช้เป็นพลังงานที่จำกัดน่าจะเยี่ยวเหนียวน่าดูอะดีไม่ดีร่างกายไม่ใช้โปรตีนเป็นพลังงานแทนน้ำตาลได้เลยมั้ง
อ่าอ่า แล้วคนเลือดกรุ๊ป O อ่ะออกกำลังกายแบบไหนเหมาะที่สุด
เหมาะกับการ explosive แรงเยอะ อดทนใช้ไขมันได้ดี explosive สูงได้แต่อะไรบ้าง อันที่หนึ่งกีฬาแนว sprinting ทั้งหมดเลย นักวิ่งกีฬาร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรได้ มาราธอนไม่ no มาราธอนนี่เชิญกรุ๊ป B ไปเลย ดังนั้นน่ะทุกๆ activity เนี่ยทุกกิจกรรมเนี่ยต้องทำให้ถูกต้องตามร่างกาย แล้วก็อีกอันหนึงก็คือพวกยกน้ำหนักทีเดียว power lifter คนเลือดกรุ๊ป O เนี่ยมันจะมีลักษณะของร่างกายสะสมครีเอทีนในกล้ามเนื้อได้ดีกว่า แล้วก็มีความไม่กลูโคส ดังนั้นเนี่ยกลูโคสเนี่ยเป็นพลังงานที่ร่างกายสร้างเลี้ยงคำว่าสร้างเลี้ยงคือมันจะเกิดขึ้นในระยะพักตัว พลังงานที่มันใช้เป็นพลังงานที่จำกัด พอร่างกายเราเป็นอย่างนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเลือดกรุ๊ป O เนี่ยร่างกายมัน manage พวกกลูโคสไม่เก่ง แต่ว่าใช้ไขมันเป็นพลังงานเก่ง ไขมันกับครีเอทีนหรือว่าโปรตีน amino acid เนี่ยมันลักษณะใกล้เคียงกันในการ manage พลังงานในร่างกาย
ก็คือเสถียร
มันสังเคราะห์ผ่านตับ
อ่ะ อ่าเอาฟันตับ
คือตับ ตับเราเนี่ยเอา amino acid ในเลือดเราเนี่ยไปรวบรวมทำเป็นครีเอทีนขึ้นมาแล้ว feed เข้ามาที่กล้ามเนื้อเรา การ cardio เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการที่กรุ๊ป O เนี่ยจะรู้สึกไม่ชอบสักคนเดียวไม่เคยเจอเลย ลูกค้าเฮียกรุ๊ป O นะพอเล่นเสร็จปุ๊บมันจะวิ่งกลับบ้านเลย
ถ้าเกิดกรุ๊ป O ชอบ explosive อย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดให้จัดตารางในหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์
แนะนำตารางเป็นยังไงดีตารางออกกำลังกาย
ห้าวันสลับเล่นออกกำลังกายแบบ weight training ห้าวัน perfect นะออกกำลังกายสี่สิบห้านาทีเวอร์ๆหน่อยชั่วโมงสิบห้าด้วยความที่ร่างกายมันมันเก็บพลังงานเยอะ พลังงานมันขังอะนึกภาพนะในเซลล์เราปกติอ่ะมันเป็นครีเอทีนเยอะแล้วก็กลูโคสกลูโคสน้อยอ่ะ กว่ามันจะเผาอ่ะก็บอกอยู่ว่าอินซูลินไม่ตอบสนองเพราะว่ามันไม่ชอบเอาเข้าไงแล้วมันก็ต้องเคลียร์พลังออกเรื่อยๆต้องเคลียร์ไง
อืม อืม
ปังปังปังออกปังปังปังออก
โอเคงั้น weight ห้าวันและอีกสองวันอ่ะอีกสองวันเป็นไง cardio ประเภท
cardio เออเป็น list เลย
low intense
ก็คือ low intense เนี่ยคือเคลียร์กลูโคสแต่ว่า weight เนี่ยมัน explosive มันใช้ครีเอทีนปัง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 ดีไม่ดีร่างกายไม่ใช้โปรตีนเป็นพลังงานแทนน้ำตาลได้เลยมั้งแต่ว่าต้องมีนะ เพราะว่าสัดส่วนกล้ามเนื้อเราไม่สามารถที่จะเก็บพวกพวกครีเอทีนร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ผิดธรรมชาติน่าจะเยี่ยวเหนียวน่าดูอ่ะหมายถึงว่าแบบว่ามันจะข้นฉี่อ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เออไม่ดีกับร่างกายเป็นกรดมากเกินไป